โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านไปเลยครับผมวันนี้อยู่ผมเช่นเคยนะครับ Touka CH ก็ map ST Blocked battlfront นะผมก็มีการอัปเดตนะครับผมแล้วก็ถือว่าเป็นอัปเดต ต้อนรับอ่า Astro Arc เต็มสูบเลยครับผมนะอัปเดตนี้ผมนะมันไม่มีชื่อหรอกครับอัปเดตนี้ผมนะแล้วก็ ผมจะตั้งชื่ออัปเดตว่าเป็น Astro Arc part ที่หนึ่งนะครับผมนะโอ้โหก็คือ dev ซีรีเนี่ยเขาได้บอกว่าเขาจะทำการอัปเดตแบบเป็น part เป็น part นะผมนะแล้วก็เขาบอกว่าอัปเดตนี้ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะครับผมนะแต่สำหรับกูคือมันเป็นอัปเดตที่ใหญ่เหมือนกันนะคือเรารอกันมา สามเดือนแล้วชมนะแต่อัปเดต skin นะครับผมนะอัปเดตเออร้านค้านะคือรอนานมากกว่ามันจะมานะผมนะก็เป็นอัปเดตที่ใหญ่แบบสุดๆแล้วผู้ชมนะคือผู้ชมจะเห็นเลยว่ามันมีอะไรเปลี่ยนไปเยอะไหมก็คือเปลี่ยนไปนะผมนะมี เอ็น พี ซี มีตัว quest ใหม่นะผมนะ โอเคเรามาสรุปกันเลยผมนะอัปเดตแรกเนี่ยก็คือมีตัวละครใหม่สองตัวด้วยกันผู้ชมนะก็จะมีเป็น Astro ที วี ผู้ชมนะ กับอ่า Head ครับกัปตัน of the ซี ซี ที วี ซึ่งหลายๆคนจะเรียกว่าปู่ยามาผมขอเรียกตัวนี้ว่าปู่ยามาแล้วกันนะครับนะก็คืออ่าแล้วก็ตัวเขาจะมีแขนข้างเดียวผู้ชมนะอืมเป็นปู่ยามาผู้ชมนะเพราะว่า skill อะไรมันเหมือนมันเหมือนปู่ในเรื่องบีดอ่ะเออเป็นปู่ยามาจากบีดเทพมรณะนะครับผม โอเคก็มีการเพิ่ม เอ็น พี ซี รับมาถึงสองตัวด้วยกันผู้ชมนะตัวแรกจะเป็นชิปซานติผู้ชมนะก็จะเนี่ยผมก็เป็น Astro Tech Research นะครับซึ่งผมขออธิบายในช่วงท้ายๆคลิปจะดีกว่านะครับ แล้วก็ เอ็น พี ซี รับตัวที่สองเนี่ยจะเป็น ตัวของปู่ยามาผู้ชมนะซึ่งตัวของเขาเนี่ยจะสุ่มเกิดทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับผมนะก็คือเขาจะสุ่มเกิดอยู่สามจุดด้วยกันนะจุดแรกเนี่ยจะเป็น ตรงรถถังนะครับก็อยู่ข้างหลังนี้นะครับผมนะ ส่วนจุดที่สองเนี่ยผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะก็คือจะอยู่แถวๆนี้นะครับนะส่วนจุดที่สามจะอยู่ตรงข้างๆบอร์ดตรงนี้ผมนะคือตรงที่ผมเอาเมาส์ชี้ตรงนี้นะ แต่ผู้ชมผู้ชมไม่เห็นนะก็เดินมาคือตรงนี้เออจะเห็นทันทีครับผู้ชมนะคือผมเห็นอยู่แค่สองจุดนี้ครับแต่ว่าอีกจุดนึงมันตรงไหนไม่รู้นะ ผมไม่รู้ว่าเขาเกิดบ่อยไหมเพราะว่าบางทีก็ ผมก็ บางครั้งผมก็แบบเออผมเจอแค่สองครั้งนะผมไม่รู้ว่ามันมีโอกาสที่จะไม่เจอตัวของปู่ยามาด้วยไหมไปเขาบอกว่ามันมีโอกาสหนึ่งในสี่ที่จะเจอปู่แกนั่นเองนะ โอเคผมนะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนทำ quest ในคลิปเดียวนะผู้ชมนะเพราะเราจะว่า quest สองตัวนี้มันเท่ากันเลยนะครับแล้วมันก็ไม่ได้เยอะอะไรมาก อ่าแล้วก็เขาได้มีการเพิ่มโหมดมาถึงสองโหมดด้วยกันนะจะเป็นโหมด Dark Dimension นะครับกับโหมด Astro นะผู้ชมนะหรือก็คือโหมด Invasion นั่นแหละนะแต่คนส่วนใหญ่จะเป็นโหมด Astro นั่นเอง โอเคเรามาพูดถึงโหมด Dark Dimension Dark Dimension เนี่ยจะเป็นโหมดมืดนะผมนะเอาเป็นโหมดที่เอาไว้ทำ quest ของ Poly นะผมชมนะคือเราจะต้องมีเหรียญตานี่ก่อนนะครับนะสำหรับการทำ quest ของ Astro Poly นะครับชม แล้วก็อย่างที่สองผู้ชมนะจะต้องมีมาร์แปดสิบของ Astro Poly นะครับเอ้ยมีมาร์แปดสิบของ Large ที วี นะแล้วก็ ต้องมีเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับผมแล้วก็สุดท้ายก็คือมี Astro Token ห้า อันนะครับ Astro Token เนี่ยคืออะไรใช่ไหม Astro Token เนี่ยจะเป็น ของใหม่นะผู้ชมนะในอัปเดตนี้ครับผมเนี่ยก็จะเป็นอันนี้ตอนนี้ผมมีสองชิ้นนะครับ Astro Token เนี่ย จะได้จากการที่เราเอาพวกชิ้นส่วน Astro มาทำการนี่ครับผมนะวันนี้ผมมีอยู่ อันเดียวนะผมจริงๆผมมีสองอันนะแต่ผมเอาไปย่อยแล้วนะเนี่ยจากยี่สิบสองเป็น สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งถ้าเราเอาชิ้นส่วนแต่ละอันมาย่อยนะครับเนี่ยวิธีย่อยก็คือให้เรากด submit นะแล้วก็จะมีชิ้นส่วนต่างๆนะคือเราต้อง ซึ่งเราจะสังเกตว่าแต่ละชิ้นเนี่ยเรามีกี่อันกี่อันนะซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่อันเดียวนะคืออ่านี่ผมเป็น Operator Blaster นะครับนะคือกูได้จากไหนไม่รู้นะ ยิ่งอ่าเราได้ของชิ้นใหญ่ๆจากพวกตัวโหดมาเยอะเนี่ยเนี่ยคือดูจากชื่อผมนะมันจะมีชื่อของ Astro แต่ละตัวนะ ซึ่ง Astro แต่แต่ละตัวเนี่ยมันจะมีชิ้นส่วนที่ไม่เหมือนกันนะครับนะอย่างเช่นถ้าเยอะสุดเนี่ยจะเป็นของ Operator ช่วงไหน Operator Spinner นะครับจะได้ อ่า Experiment สามพันห้าร้อยนะส่วน Blaster ได้แค่สองพันห้าร้อยชมนะ ซึ่งโอกาส drop ผมไม่รู้เท่าไหร่นะเห็นหลายคนว่ามัน drop ยากมากๆนะ แล้วก็ตอนนี้เหมือนเขาจะแก้ให้มันไปเก็บเก็บของเข้าตัวได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะคือตอนนั้นเหมือนคือวิธีเก็บของ Astro คือเราจะต้องกด E นะผู้ชมนะ ก็คือเวลา drop มันจะเป็นสีเขียวๆอย่างนี้เลยนะมันจะเป็นพวกตัวอย่างอุปกรณ์นะแล้วมันก็จะมีสีเขียวไฮไลท์ด้วยนะวิธีเก็บก็คือกด E นะผมนะ แต่ว่า patch เนี้ยผมเหมือนกับว่าเขาจะแก้ให้มันแบบว่าเข้าตัวเราเลยนะโดยที่เราไม่ต้องกดปุ่มนะแค่เราไปอยู่ใกล้ๆมันก็เข้าตัวแล้วนะน่าจะทำให้น่าจะทำไว้ให้มันแบบง่ายขึ้นนะเพราะว่าหลายๆคนก็คงบ่นกันแหละว่าโอ้มันเก็บยากมากนะบางทีอ่ะ แล้วก็ความยากของ Astro เลยก็คือมันยากมากนะมันยากตรงที่แบบพวก Astro ตัวเล็กๆตัวจิ๋วๆอ่ะมันยิงแรงด้วยนะมันทั้งหลบเก่งทั้งยิงโหดด้วยนะแล้วแบบบอสเนี่ยแม่งก็โหดเหมือนกันนะ คือถ้าซวยจริงเนี่ยอาจจะเจอแบบบอสแต่ต้นเกมเลยอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะครับนะแล้วก็ไอ้โหมดเนี่ยมันจะมี Skibidi Toilet มาช่วยเราด้วยนะครับนะซึ่งโอกาสเกิดของพวกเนี้ยมันอยู่ที่สามใน สองเปอร์เซ็นต์ นี่แหละนะ ตัวตัวใดตัวหนึ่งนี่แหละ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าใครโชคดีได้ ดี เจ สองถึงสามตัวเนี่ยแม่งจะโกงชิบหายว่า ดี เจ มันฮิวได้ด้วยเลยเออ คือ ดี เจ มันฮิวได้แต่ผมไม่รู้มันฮิวเท่าไหร่นะเห็นคนบอกว่ามันโกงดีนะคือเมื่อวานเนี่ยผมลง Astro โหมดไปประมาณ สี่พัน วินาทีนะแบบมี ดี เจ อยู่สามตัวนะแล้วก็ตายไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะจนตอนนี้ก็เลยแพ้นั่นเองโอเคครับผมนะก็จะประมาณนี้สำหรับวิธีทำ quest นะครับแล้วก็สำหรับวิธีการทำพวก research นะผมไม่รู้คนอื่นจะเข้าใจไหมนะก็คือ สรุปสั้นๆนะแค่เก็บชิ้นส่วน Astro แล้วก็เอามา ทำการ submit นะครับผมนะให้มันได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พอได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะได้ Astro Token มาหนึ่งชิ้นนะครับผมนะคือถ้าจะทำร้านทีวีจะต้องมีถึง จะต้องเอามาใส่ถึง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะก็คืออยู่กับว่าเองจะได้ของชิ้นไหนนะครับนะยิ่งเป็นของชิ้นใหญ่ขึ้นเนี่ยเปอร์เซ็นต์ก็จะเพิ่มเยอะนั่นเองผมต่อไปก็จะมา สอนทำ quest ของปู่ยามากเลยนะครับผมนะโอเค quest แรกของปู่ยามากเนี่ยก็คือให้เราเก็บ Scorching Ember สองร้อย ชิ้นนะครับผมนะซึ่งตอนนี้เนี่ย พี่มีอยู่เออผมมีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสี่อันนะครับนะก็คือลง Hell Web ไปแหละนะมันมีสองวิธีด้วยกันนะก็คือลง Hell Web Hell Mode กับ ร้านค้านะผู้ชมนะซึ่งร้านค้าเนี่ยผมไม่แนะนำให้ซื้อนะมันได้แค่อันเดียวนะวิธีที่ดีสุดก็คือลง Hell Web นั่นแหละนะแป๊บเดียวก็ได้เซียสิบอันยี่สิบอันแล้วนะถ้าแบบลงลงแบบพวกบ้าเกมนะ แล้วก็ quest ที่สองนั่นก็คือเอ่อ ให้ผู้ชมเนี่ยเอาชีวิตรอดอ่าด้วยตัวละครเผ่าคาเมล่านะโดยที่ไม่ใช่ไททันนะครับก็คือให้เล่น ตัวอะไรก็ได้ที่เป็นเผ่าคาเมล่านะแต่ห้ามเล่นพวกไททันเด็ดขาดนะก็คือเอาชีวิตรอดใน Hell Web นั่นแหละนะส่วนตัวผมแนะนำให้เป็น skin ของ Mini ยู ที ซี เอ็ม นะ แล้วก็ quest ที่สามผู้ชมนะให้ฟาร์มมาสของเอสปาดาให้ถึงแปดสิบนั่นเองซึ่งผมเนี่ยจะใช้ ข้าม แปดสิบ นะก็คือ Skip Mastery นั่นแหละครับเป็นของระดับ instant หนึ่งแสนเลยนะ ผมจะรอให้มันมาก่อนนะสำหรับ instant แปดสิบ แล้วก็พอทำ quest ปุ๊บเนี่ยคุณผู้ชมจะต้องเตรียมเงินอ่าแปดหมื่นนะคุณผู้ชมนะในการซื้อปู่ยามะนะครับผมนะ ซึ่งผมแนะนำว่า step การทำ quest สำหรับผมนะ ผมแนะนำว่าถ้าให้เราทำในส่วนของฟาร์ม mastery ก่อนนะส่วนฟาร์ม mastery ฟาร์ม ember ก่อนนะ แล้วก็สำหรับใครที่มีเงินพอเหมือนผมแล้วเนี่ย ให้รอปู่แกเกิดนะ ถ้าว่ารอประมาณชั่วโมงนึงอ่ะพอมันถึงเวลาปุ๊บให้เราเดินหาเลยในสามจุดเนี้ยอืม แกจะเกิดสักจุดใดจุดหนึ่ง ถ้าแกไม่เกิดก็ต้องรอไปเรื่อยๆนะสำหรับใครที่ทำ quest เสร็จแล้วนะจบแล้วสำหรับสรุปอัปเดตนะผู้ชมนะ ก็คลิปนี้ผมก็ตั้งใจทำสุดเลยนะผมนะ ก็ถ้าเกิดว่า ข้อมูลผิดพลาดประการใดอะไรก็ขออภัยด้วยนะผู้ชมนะ ช่วงนี้ผมก็เป็นอะไรไม่รู้กับโหมด Dark Dimension นะ โอเคผู้ชมนะสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนผู้ชมสำหรับนี้ก็บ๊ายบายครับ